สวัสดีครับผมโค้ชยุทธนายหน้าดี .com ปัจจุบันเป็น sub โบรกเกอร์ของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาชิกตัวแทนนายหน้าที่สนใจทำอาชีพนายหน้าประกันภัย หากท่านสนใจสมัครสมาชิกเพื่อรับส่วนลดในการซื้อพรบประกันภัยรถยนต์ ลดค่าใช้จ่ายประจำปีในการซื้อพรบหรือประกันภัย ไม่ว่าจะเป็นรถของท่านหรือว่าของญาติๆก็สามารถรับส่วนลดได้ทุกคัน เพียงท่านสมัครเป็นสมาชิกกับเราศรีกรุงโบรคเกอร์ นอกจากพรบและประกันภัยรถยนต์แล้ว ทางบริษัทยังมีประกันวินาศภัยทุกประเภทจาก 36 บริษัทชั้นนำ และมีสาขาครอบคลุมมากกว่า 40 สาขาทั่วประเทศ และทางบริษัทก็ยังจะขยายสาขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เป็นสมาชิกศรีกรุงโบรคเกอร์ ทางบริษัทไม่บังคับยอดซื้อยอดขาย ไม่บังคับอบรม สามารถทำงานผ่านระบบออนไลน์ มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยดูแลบริการ 24 ชั่วโมง ขั้นตอนการเช็คเบี้ยหรือแจ้งซื้อประกันผ่านระบบออนไลน์ก็ไม่ยุ่งยาก เราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายคอยดูแลท่าน เปรียบเสมือนเป็นเลขาของท่าน คอยดูแลบริการท่านทุกขั้นตอน ท่านสามารถเช็คความเคลื่อนไหวต่างๆ ในระบบออนไลน์ได้ และหากท่านต้องการสอบบัตรนายหน้า เรายินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลช่วยเหลือท่าน ตั้งแต่ขั้นตอนการจองสอบ และเรายังมีแบบทดสอบออนไลน์ ข้อสอบออนไลน์ให้ท่านทดลองทำมากกว่า 1,500 ข้อ หากท่านสนใจสมัครสมาชิก สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์โทรที่ระบุไว้ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าทาง LINE ID เราจะคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลปรึกษาให้กับท่านตลอดทุกขั้นตอน แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ